สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องยายดวนหาอยู่หากินพาพี่พาน้องเด้อวันนี้ เข้าสวนรดผักเด้อพี่น้อง ผักก็งามแล้ว ยายดวนหาอยู่หากินพาพี่พาน้องเขา สวนรดผัก เด้อยายดวนขอขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กับยายดวนหาอยู่หากิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับยายดวนหาอยู่ให้กินเด้อปีใหม่ก็ผ่านจิผ่านไป ปีเก่าก็ผ่านไปปีใหม่ก็เข้ามา ขอให้ FC ทุกผู้ทุกคน พ่อแม่พี่น้อง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ ความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามีที่ได้ยายดวนจะพามาดูผักเด้อพี่น้องเด้อไป ดูกันเลย ผักบุ้งก็มันหนาวพี่น้องเอ้ย ขึ้นมารกมาแรกมาแต่ว่า ผักกวางตุ้งงามพี่น้อง กวางตุ้งผักกาดขาว งามโพดโพอันนี้ผักบุ้ง กินได้แล้วพี่น้องเอ้ย มาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย คะน้า หอม กาดขาว งามแล้วผักชีก็งอกแล้ว พาไปดู กาดขาวจิพอได้ทน จำหน่ายเลยพี่น้องเอ้ย ถั่วพู กาดขาว จิ้มได้พี่น้องมะนาวโปดดก กาดขาว ผักกวางตุ้ง กาดขาวก็งามพี่น้องเอ้ย โรยตัวอะไรมันลง ใบเป็นรูหมดล่ะ ผักกาด ขันส้มอันนี้ งาม หอมผักคะน้า เทียม งามอีหลีอีหลอ งามคักคัก
จากจมูก5 โมง
5 โมง
5 โมง ถือว่าเก็บอยู่ว่าเป็น เอ๊ะเด้ นี่จะเป็นเว้ แชร์เขาดูไป
ถ่ายนกแล้วก็มาถ่ายตั๊กแตน ตั๊กโตงให้พี่น้องดูเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นคลิปที่ผสมผสานกันทั้งผักทั้ง ตั๊กโตง หรือว่าปาตังก้าเด้อพี่น้องเด้อ กำลังกอดคู่กัน ยายดวนกะระถ่ายมาแต่นู้นนาบน นกทำนาปรังพี่น้องเอ้ยมาผสมผสานกับผัก กับบ้านผักกระโตงตั๊กแตนแล้วก็ผักสวนครัวเด้อจ้าเด้อ หยุดถ่าย นกให้พี่ให้น้อง ป้าลุงทุกผู้ทุกคนได้ดู ยายดวนไขตะภาพบรรยายเด้อ ไม่ได้ แจ้งพี่แจ้งน้องว่า นกมันลงมา กินเห็นมันหลายก็เลยหยุดถ่ายเด้อพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องได้ชมนกมันมากจริงๆ เยอะแยะไปหมด กินใบตองกล้วยเด้อพี่น้อง กินแบบมหัศจรรย์ เหลือเชื่อจริงๆ กระโตงตะกะแตน พี่น้องเอ้ยตั๊กแตนมันกิน ใบตองกล้วยหรือเป็นไร มากอดคู่กันก็มี ตั๊กแตนตั๊กโตงปะตังก้า กินดีจริงๆ ใจให้กินมีพอขู่จะหมดการนี่นะ